No, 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 no.
สบายดี ตอนนี้มีพยาธิโควิดแพร่ระบาดระบาดหลายทั่วโลกเนาะสภาพประเทศลาวก็บ่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแล้วเนาะ
เรื่องโควิดนี่ข้อยก็เบื่อเบื่อ
有人，
ข่าวทุกเช้าทุกแลง เบื่อ
เป็นตีนเนาะ
有人，有人。